ตัวแทนสำนักของใครใคร ถ้าครบเก้าอี้แล้วก็ได้เลย เหลือเหลือสำนัก สำนักตัวเก้า กองกองช่าง กองช่าง
ค่ะ ในการนี้ผู้เข้ารับพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์ ก็ได้มาครบทุกท่านแล้วนะคะ ขออนุญาตเข้าพิธีการเลยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายจันโตสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กราบเรียนเชิญค่ะ
บอกลงทำความเคารพผอบอกลงถ้าทำความเคารพ
ทำความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เชิญทุกท่านนั่งลงค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรับคำกล่าวรายงานจากตัวแทนท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว เรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียน นายจันโตสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมนายธีรยุทธโสภาค รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวได้เสียสละมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานบรมราชฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับผม ขอนำเรียนความเป็นมาโครงการ จัดพิมพ์พระบรมราชฉายาลักษณ์ พระเกียรติดังนี้ เนื่องด้วยนโยบายสำคัญประการหนึ่งของรัฐบาลตลอดมาคือการปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นส่วนราชการต่างๆซึ่งมีหน้าที่สำคัญยิ่งอย่างยิ่งยวด อันที่เชิดชูพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยความจงรักภักดี และปกป้องรักษา พระเดชานุภาพกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมปกครอง ท้องถิ่นตระหนักถึงความสำคัญ ของสถาบันหลักของชาติประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างชาติเป็นปึกแผ่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย เป็นบ่อเกิดของความรักความสามัคคีนำภัยคุกคามทุกรูปแบบรวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิต เป็นและเป็นความเป็นอยู่ของประชาชนในทั่วทุกภูมิภาคส่งผลให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติและเป็นรากฐาน ให้ประเทศชาติมีความมั่นคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันจึงได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมราชฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้กับสถานศึกษาในสังกัด การปกครองท้องถิ่น เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กเยาวชนเห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการขอพระราชทานพระราชานุญาต เชิญพระบรมราชฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปจัดพิมพ์แผ่นขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้วจำนวน หนึ่งแสน แผ่น สำหรับ มอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานส่งเสริมปกครองท้องถิ่นจังหวัดองค์การปกครองท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัด องค์กรปกครองท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐานและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด องค์กรปกครองท้องถิ่นเพื่อเชิญประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีและนอบน้อม สำนึกถึงพระราชมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ บัดนี้นับเป็นพระราชกรุณาธิคุณสูงสุดเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ขอพระราชทาน มหากรุณาเพื่อส่งมอบพระบรมรูปฉายาลักษณ์ไปยังหน่วยงานราชการประจำจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นเกียรติจึงขอเรียนเชิญ นายกองค์การบริหารส่วนท้องตำบลเสียว ได้เป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานพระบรมรูปพระฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับผม
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และถวายความเคารพกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ
ตรงถวายความเคารพ ไม่ โอเคครับ
เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวถวายราชสดุดี